สวัสดีค่ะพี่เพียน วันนี้ เราจะมาทำเนื้อแดดเดียวกันจ้า มาหั่นเนื้อกันเลย อะไรเนี่ย มิมี่อะไรเนี่ย มิมี่ อามุมิอะไรเนี่ย อ้ายเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ให้เบิ้งอีหยัง ชึงชึง อ๋อ เออเราจะกินเนื้อแดดเดียว อามุมิจะกินอะไรคะ อามุมิจะกินอะไรคะ อ๋อ <laughs> อามิมี่กินอะไรคะอามิมี่หันหน้ามา มิมี่อันนี้นี่มิมี่ อันนี้ อันนี้ มาลงมือหั่นกันเลยจ้า อันนี้เป็น
ห้าสี่ห้า
เศษ <laughs> อันนี้เป็นอัน
ไม่ทำยูทูบ
เนื้อเศษ
กิน
ยิง
ยูทูบชื่ออะไร
อันนี้เป็นเนื้อเศษโอ้ย
แม่ค้าตาโต
ลูกแรงค่อย
พิมพ์ให้หน่อย
นะ
หั่นแล้วค่อยจะไปล้างจ้า
รู้อ่ะ
นี่นะเขียนว่าตาโตแบบนี้
โอ้ย
โตโต เออ พิมพ์เข้าไปดูเลย
ไม่รู้พิมพ์ไม่เป็น
ทำกับข้าวทำอะไรทุกอย่าง เขาจะถ่ายลง
อะไร
เออเรียนเป็นภาษาดิ
อะไร
เขาจะเข้าไปดูเขาบอก
เอามานี่เขียนให้แม่ค้าตาโต
อ้าว เขียนให้เขาหน่อย
พอดีมีลูกค้าอ่าน เอาคุณจะเขียนได้ไหมนี่ภาษา อ๋อนั่นภาษาไทยใช่ไหม
เป็นไทยแล้ว
ลูกค้าอยากดู YouTube ช่องแม่ค้า แต่ว่าเขาพิมพ์ไม่เป็น
ไอยายังพิมพ์ไอยายังดูเลย เออ
ไอยามันเข้าเป็นพิมพ์ภาษาไทยได้ไง
ไอยามันเข้าไปดู
อ้าว
ขึ้นยัง
เห็นหน้าแม่ค้าไหม สวยๆน่ะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยแหละลูกเนี่ย
กดติดตามเลย
<laughs>
กดติดตามแล้วมันจะมีอัปเดตทุกคลิป
ติดตามให้หน่อย
เป็นแดนลูกค้าเด็กๆแถวนี้แหละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เฮาสิมาหมักเนื้อกันเด้อจ้า มื้อนี้ปกติก็สิใส่ซอสที่ผสมไว้ล่ะจ้า แต่พอดีมันเบิด บ่ทันได้ผสมก็เลยสิมาหมักเองจ้า น้ำตาลทรายจ้า อันข่อยมักออกหวานนิดนึงเนาะจ้า ข่อยก็สิใส่ไป 3 ช้อน 3 ช้อนค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนี่เนาะ แล้วก็รสดีจ้ะ รสดี 2 ช้อนจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ 2 ช้อน สูตรนี้ข่อยใส่น้ำปลาจ้ะ แต่บ่ใส่อันซอสหอยนางรม น้ำปลาช้อนหนึ่งพอจ้ะ พริกไทยป่นจ้ะ พริกไทยป่น พริกไทยป่นใส่หลายๆ เนี่ย ข่อยมักพริกไทยป่น อันนี้หมักตามชอบเด้อจ้ะ <laughs> บ่ได้มีสูตรหยังดอกจ้ะ หมักตามชอบ ปกติก็สิใส่ซอสฟรุ้งฟริ้ง ซอสอเนกประสงค์ของเฮาล่ะจ้ะ แต่มื้อนี้มันเบิดเนาะ จ้ะ ขยำเลยจ้ะ ข่อยสิบ่ใส่ซีอิ๊วดำเด้ เพราะว่าเนื้อ เวลาเฮาอันตากแล้ว มันสิมีสีสันของมันอยู่แล้วเนาะ มันบ่แม่นหมู อันนี้คือเนื้อวัว ถ้าแม่นเฮาไปใส่ซีอิ๊วดำบาดนี้ เวลาเฮาทอดแล้วมันก็สิเข้มกว่าเก่า สีมันก็จะเข้มมาก เดี๋ยวว่าเข้มแบบดำเลยแหละ ไม่น่าทาน ตัวนี้สิบ่ใส่ซีแอนโอ สิบ่ใส่ซอสหอยจ้ะ อันนี้เนื้องัว 1 โลนะจ๊ะ โลกว่าๆ เลยพ่อใหญ่บอก ซื้อมา 300 บาท ก็ขยำ ขยำให้มันเข้าเนื้อนะจ๊ะ หน้าหนาวนี่ถ้าเราอันทำเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวนี่ไว้กินกับข้าวเหนียว ทอดไว้กินกับข้าวเหนียว แซ่บค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮากับข้าวเหนียวใหม่อ่อนๆ ล่ะจ้ะ แซ่บหลายเนาะ อยากข้าวเหนียวใหม่เด้ ผู้ใดสิฝากมาให้กินแน่ <laughs> เอ้ย อันนี้จะออกหวานนิดนึงนะจ๊ะ ออกหวานนิดเค็มหน่อย ไม่ได้ใส่อิหยังมากมายดอกจ้ะ คันแม่นอันมีซอสอันฟุ้งฟิ้งอเนกประสงค์เหลือนั่นแห้ง ตักใส่ทัพพีหนึ่งจบเลยจ้ะ แต่ว่ามันเบิดเนาะมันอาทิตย์แล้วมันเบิดข่อยเลยบ่ทันเฮ็ด เดี๋ยวมันเสียนยกยากมันเหียมันหยังมื้ออื่นยังเฮ็ด แล้วก็จะหมักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งจ้ะ จะไปตาก เดี๋ยวเราไปตากกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ลืมกดกล่อง โอ้ยฮ้อน เสร็จแล้ว
คือบอกไว้เบิ่งไกลๆ
ปิด